เบลล่าราณีเผยรักครั้งใหม่แล้วพร้อมเฉลยท้องแรกไว้แบบนี้ ถามว่าเมื่อไหร่จะมีแฟน เบลล่าราณีเล่าประสบการณ์นัดบอดครั้งแรกในชีวิตกับโอปป้าเกาหลี พอเจอกันก็เหมือนคนที่ไม่รู้จักกันมาเจอกัน ก็ถามทั่วไปมากกว่าเป็นเพื่อนกันไป เพราะหัวใจว่างมานานแล้วไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมีคน กลับมาทำให้กลายเป็นสีชมพูอีกครั้งสำหรับนางเอกสาว เจ้าแม่พรีเซนเตอร์อย่างเบลล่าราณีแคมเปญที่ตอนนี้ทุ่มเทให้กับการทำงานแบบสุดๆ ไม่ว่าจะละครเรื่องพรหมลิขิตที่กลับมาฟีเวอร์อีกครั้ง หรือการผันตัวไปจับธุรกิจเปิดร้านคาเฟ่ย่านดัง ก็ได้กระแสตอบรับอย่างดี เบลล่าราณีเล่าประสบการณ์นัดบอดครั้งแรกในชีวิตกับโอป้าเกาหลี ล่าสุดวันที่ 19 พฤศจิกายนสาวเบลล่าได้ออกมาเป็นแขกรับเชิญในรายการสามแซ่บ งานนี้พิธีกรอย่างหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยก็ได้ถามกลางรายการไปเลยว่า เมื่อไหร่เบลล่าจะมีแฟน ก่อนที่ทางนางเอกสาวตอบด้วยรอยยิ้มว่า เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นค่ะ ก็คงต้องแล้วแต่พรหมลิขิต ล่าสุดเพิ่งบินไปเกาหลีมาไปคุยกับโอป้าคนหนึ่ง อันนี้คือเล่าให้ทีมงานฟังแบบขำๆว่าคนที่เกาหลีเรียกว่าเป็นปกติของเขาที่มักจะมีการนัดบอด นัดบอดในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องเป็นแฟนกันคุยกัน จะเป็นเพื่อนกันก็ได้ ก็มีวันหนึ่งมีโอกาสได้ไปเจอออนนี่ค่ะ เขาก็ถามอยู่มีแฟนหรือยัง เราก็บอกว่ายังไม่มี เนี่ยมีเพื่อนของฉันคนหนึ่งกำลังจะมาเลย เขากำลังจะมาเลยโอเคเลยนะ แต่ว่าอยู่ไม่ต้องซีเรียสนะ เป็นเพื่อนกันได้ นั่นเป็นประสบการณ์นัดบอดครั้งแรกในชีวิต เขาก็มา เขาไม่ได้มาเพราะเรามา แต่เขาจะมาอยู่แล้ว มีเพื่อนอยู่ด้วย ไม่ได้เจอกันสองคน พอเจอกันก็เหมือนคนที่ไม่รู้จักกัน ก็ถามทั่วไปมากกว่า เป็นเพื่อนกันไปยังไม่มีคำว่าแฟน เมื่อถามว่าไปฝากไข่มาไหม สาวเบลล่าตอบว่าสักพักหนึ่งแล้วค่ะ เหมือนเราไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงก็ฝากเอาไว้ก่อน เผื่อเอาไว้ก่อน เมื่อถามว่าคิดจะมีลูกไหม เผื่อเอาไว้ แต่ว่าตอนนี้หาก่อนดีไหม แล้วค่อยคิดเรื่องนั้นกัน มันข้ามสเต็ปไปหน่อยนะ